กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่าน นี่ครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่านลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบทองสีตัวติดนะครับท่านคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอก ส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับนี่โอ้ครับ เรามาดูครับว่าจุดซื้อขายอยู่ตรงไหนครับสำหรับเหรียญนี้ปีพศนี้นะครับท่าน นี่ครับพลิกกลับมาด้านหลังครับก็เป็นเหมือนเดิมครับท่านปีพศนี้ครับท่านมีอยู่สองจุดครับจุดซื้อขายครับ นี่ครับจุดแรก คือตัวนี้ครับเหรียญไส้แตกครับหรือว่า ไส้แตกครับท่านเหรียญแบบนี้ครับ แบบไส้แตกเห็นนะครับชัดเจนเลยนะครับท่าน แล้วก็ปีพศครับท่านปีพศนี้ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับผลิตน้อยนะครับเนี่ยสำหรับปีสองห้าสามแปดปีนี้นะครับท่าน เรามาดูครับว่าจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดเนี่ย จำนวนการผลิตอยู่ที่ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญผลิตพอดีครับท่าน ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญนะครับท่าน ในระดับยูซีนะครับอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละเท่าไหร่เอ่ย ตกอยู่ที่เหรียญละ สี่สิบถึงห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับแต่จุดซื้อขายนี่นะครับสำคัญครับเนี่ยคือรอยแตกร้าวนี่นะครับ เหรียญเส้แตกนี่นะครับราคาดีมีราคาที่สูงเกินต้านเลยนะครับ